พอมันเป็นอยู่ในจุดที่มีกระแสหรือเป็นที่นิยมอะไรเงี้ยมันก็จะมีดราม่าได้ง่าย ซึ่งเราก็พอเข้าใจ
อืม
ก็ภาวนาให้แบบว่าแต่ละดราม่าในแต่ละวันก็คือผ่านไปได้ด้วยดี
ใช้คำว่าแต่ละวันเนาะเพราะว่า
แต่ละวัน
แต่ละวันมันจะมีอะไรแบบใหม่ๆมาตลอดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งเราก็คอยลุ้นว่าแบบเอ๊ะวันนี้จะเป็นใครเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ส่วนตัวแล้วเราได้ตามข้อมูลหรือว่าตามแบบว่าเฮ้ยคนนี้มันเกิดปัญหานี้เราจะช่วยเข้าไปแก้ไขน้องๆยังไงบ้างไหมสำหรับตัวฟ้าอะไรเงี้ย
คือจริงๆก็เป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นปัญหาที่แบบเฮ้ยมีเราเกี่ยวข้องเนี่ยเราก็อยากจะแบบให้มีการคุยกันโดยตรงเลย อย่างกรณีมีนาอย่างเงี้ยเราก็ได้มีการคุยกันแล้วมันก็คือเคลียร์จบ
อืม
แต่ว่าหลังๆมาด้วยปัญหาที่บางทีตัวฟ้าเองอาจจะไม่ได้มีบทบาทที่จะสามารถเข้าไปช่วยเคลียร์ได้ก็เป็นกำลังใจให้น้องน้องๆอยู่ห่าง
เออ อย่างตัวปัญหาล่าสุดเลยเนาะอย่างที่มันเพิ่งเกิดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันกระทบกับเรายังไงบ้างไหมเพราะเรารุ่นพี่อะบางคนก็อยากแบบเฮ้ยจะช่วยสอนน้องยังไงต่อดีอะไร
ๆหมายถึง
หรือว่ามองว่ากระทบต่อองค์กรยังไงไหมองค์กรมิสแกรนด์ว่าเหมือนแบบเฮ้ยดราม่าแบบค่อนข้างเยอะในระหว่างที่มีการประกวดอะไร
เออ เออ ประกวดแต่มันมี drama เกิดตลอดอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงกรณีล่าสุดเหรอคะ
อา
จริงๆเราก็มองว่ามัน กิจกรรมมันเป็นตัวชี้วัดอะไรหลายอย่าง เราก็มองให้แบบเป็นกลางอะไรเงี้ยก็คือเข้าใจทั้งสองฝ่าย แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพอเรามาอยู่ตรงจุดตรงกลาง ตรงเนี้ยเรามาประกวดอะเราต้องเตรียมใจไว้แล้วว่าเราต้องมาเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยคือมันต้องมีการทำการบ้านอยู่แล้วว่าเฮ้ยจุดประสงค์ของการประกวดในแต่ละปีเขามีอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง มันก็จะเป็นตัวบ่งชี้วัดถึงความเป็นมืออาชีพด้วยในการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือคิดว่าน้องๆบางคนก็อาจจะรู้หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้ก็ปรับตัวกันไปใช่ค่ะ
แล้วชาล็อตล่ะคะให้กำลังใจบอสยังไงบ้างกับดราม่าที่เกิดขึ้น
เออ
ค่ะก็เข้าใจในแต่ละคนก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็สุดท้ายก็คือต้องมาเคลียร์กันอีกทีหนึ่งค่ะก็ให้กำลังใจในการทำตัวน่ารักน่ารักใส่จะได้ไม่เครียดเยอะเพราะเขาก็เจอเรื่องเครียดในกองมาตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองจนถึงวันนี้ก็ยังคงมีเรื่องให้แกเครียดอยู่ก็ไม่อยากไปทำหรือว่าไปพูดอะไรให้แกเครียดเพิ่มก็พยายามที่จะแบบเหมือนเอาใจใส่แกให้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงสุขภาพป้าป่ายังไงบ้างเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเห็นบอกว่านอน
หนัก
ใช่
น้อยด้วยอะไรอย่าง
เลย
นอนน้อยด้วยแล้วก็เหมือนเจ็บขาด้วยค่ะก็พยายามให้แกทานยาแล้วก็แบบว่าไม่ต้องเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยไหนที่แบบเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยง
อืม
อิงฟ้าอยากจะแนะนำอะไรรุ่นน้องในปีต่อๆไปบ้างอย่างในกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความคาบเกี่ยวกับในเรื่องของศาสนาที่ไม่สามารถร่วมกิจกรรมมาได้อย่างเงี้ย
มันเป็น เรื่องละเอียดอ่อน
เออ
คือจริงๆฟ้าว่ามันต้องหาจุดตรงกลางแล้วก็ความยืดหยุ่น
อืม
อืม
ไม่งั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าการทำงานตรงเนี้ยพอมันเป็นคำว่ามหาชนนะบางอย่างมันเป็นกิจกรรมที่อย่างที่บอกพอมันมีความเกี่ยวเนื่องกับศาสนามันต้องมีการพูดคุยกันก่อนหรือปรึกษาก่อนจริงๆฟ้าว่ากองมิสแกรนด์คือเราสามารถที่จะคุยกับทีมงานได้ว่าเฮ้ยอันไหนที่เราสามารถทำได้หรือทำไม่ได้ในการคุยในครั้งนี้ก็ต้องคุยให้ชัดเจนด้วยอะไรเงี้ยชี้แบบรายบุคคลเลยเว้ยเราคุยกับพี่คนนี้นะ
อืม อืม อืม
ได้คำตอบแบบนี้แบบนี้ไม่งั้นการทำงานพอเราสื่อสารกันไม่เข้าใจ มันก็ทำให้เกิดประเด็นการเข้าใจผิดได้อย่างมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้อะไรเงี้ย
คือเหมือนอิงฟ้าเราจะบอกว่าคือจริงๆถ้าได้มีการคุยกันก่อนหน้านี้คือทางกองก็อาจจะหยวนหรือว่าอนุโลมได้
จริงๆฟ้าว่าเป็นแบบนั้น
เข้าใจเข้าใจปัญอืมแต่เข้าใจปัญหามากขึ้นว่ามันเกิดคนนี้สะดวกหรือไม่สะดวกที่จะทำในกิจกรรมนั้นถูกไหมอืม
ใช่เพราะว่ามันจริงๆถ้ามีการคุยถ้าสมมติว่าเราเคร่งมากๆหรือเราซีเรียสมากๆเนี้ยมันมีการพูดคุยกันได้แต่
อืม
อาจจะการพูดคุยก่อนหน้านี้ของน้องอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากๆว่าเฮ้ย ไม่ได้นะ
ไม่ ได้เคลียร์
มันอาจจะไม่ได้เคลียร์แบบ ชัดเจนกับทีมงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยมีการเหมือนแบบสื่อสารกันไม่เข้าใจ ฟ้าว่าการที่จะมาอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของการประกวดนางงามอย่างเดียวและหลายๆคนก็น่าจะรู้มันมี entertainment เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอ ถ้าอยากจะเป็นอยู่ตรงจุดที่มันเป็นคำว่ามหาชนน่ะคือมันต้องเข้าถึงได้ทุกรูปแบบจริงๆฟ้าเองฟ้าก็เคยเจอกิจกรรมหรืองานที่เรารู้สึกว่าเราไม่สะดวกใจที่จะทำแต่ว่า เรามีวิธีรับมือ ในรูปแบบของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป ซึ่งมันก็จะวัดถึงความเป็นมืออาชีพของเราว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะปฏิเสธคนหรือเวลาที่เราจะปฏิเสธงานเรามีวิธีพูดแล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างไรอะไรเงี้ยนะมันบางคนมันไม่เหมือนกันก็เลยค่อนข้างที่จะพูดยากเดี๋ยวพูดไปมันก็จะละเอียดอ่อนอีก
เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะ
ใช่
อะไรอย่างชาลอตอะคะ
ก็พอมาอยู่จุดนี้ก็ทำให้รู้ว่าอันไหนที่เราทำแล้วมันจะไม่มีผลเสียหรือผลกระทบต่อสองฝ่ายเนี่ยอันไหนที่เราแบบบางทีอาจจะไม่สะดวกใจแต่ถ้าทำแล้วไม่มีผลเสียก็ทำไปเพราะมันก็คือหน้าที่หน้าที่หนึ่งที่เราได้รับมอบหมายที่จะทำแล้วก็เรามาอยู่ในจุดนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับในหลาย ๆ อย่างว่าบางทีเราก็เลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นค่ะ
คือเหมือนชาล็อตกำลังจะบอกว่าคืออะไรที่มันอนุโลมได้หรือเราพอที่จะปล่อยวางได้ก็ควรคุยกันแล้วก็
อืม ใช่อันไหนไม่โอเคหรือว่ารู้สึกว่าไม่สะดวกใจจริงๆก็อยากจะให้คุยเคลียร์กันก่อนเพื่อจะได้หาแบบว่าจุดตรงกลางระหว่างคนสองคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยอมรับ
อ่ะทีนี้มาเรื่องงานบ้างดีกว่า
ฟ้า
ล่าสุดน้องน้ำของพี่โชนพอจะมีสัก 300ไหมคะ
<laughs> ตาม เออ
เป็นยังไง พอยังไงบ้างเทปแรกคะอิงฟ้าคะ
ดีใจค่ะภูมิใจมากจริงๆมันก็ด้วยความที่รูปแบบรายการนะเราไม่รู้ว่าเขาคือใครเราจะไม่รู้ว่าแขกรับเชิญน่ะคือใครปัญหาของเราคือเราจะต้องมีไหวพริบมากๆในการถามเพราะบางทีเนี่ย
อืม
เราจะไม่ได้มีการตั้งคำถามมาก่อนเข้ารายการคือจะถามกันนะตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งเทปแรกเป็นพี่มาริโอก็รู้สึกว่าแบบคลายเครียดตลกคือจริงๆมันมีอีกหลากหลายที่เราคุยกันแต่ว่าไม่ได้ตัดลงมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
เท่าที่เราดูผลงานเรารู้สึกเฮ้ยภูมิใจแล้วก็ผลตอบรับของแฟนคลับหลายๆคนรวมถึง inter fan ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ภาวนาให้แบบว่าเทปต่อไปทุกคนก็ยังชื่นชอบแล้วก็สนับสนุนกันต่อไปค่ะ
คนข้างๆได้ดูไหมคะเทปแรก
ถ้าบอกว่ายังไม่ได้ดู <laughs> จะโกรธไหม
งานเยอะงานเยอะ
ก็ได้ดูที่ว่าที่ตัดลงอะไรอย่างงี้ก็เห็นช็อตที่ว่าใส่ชุดเป็นชุดนักเรียน
อืม
นักเรียน
มัธยมอะไรอย่างงี้ก็ได้ดูช็อตนั้นแต่ว่ายังไม่ได้แบบดูทั้งหมดค่ะก็สนุกดีก็คือเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าท้าทายความสามารถพี่ฟ้าอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่รู้เหมือนที่ฟ้าบอกไม่รู้ว่าแขกรับเชิญคือใครเพราะฉะนั้นเนี่ยไหวพริบต้องดีมากๆซึ่งมั่นใจว่าพี่ฟ้าทำได้ดีมากๆค่ะ
อืม อืมพิธีกรปังขนาดนี้ซีรีส์เป็นไงครับซีรีส์ใหม่ ล่าสุด
อ๋อหมายถึง Show Me Love ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเขาเรียกว่าจะ อวสานละกันใกล้จะจบแล้ว
บทสรุปบทสรุป
<laughs> อวสานรู้เลยเป็นคน
ใช่
ใครถามว่า
ต่างจังหวัดรู้เลยเป็นคนต่างจังหวัด
บทสรุปดีกว่าลูก
ใกล้จะจบแล้วนะคะ <laughs> ก็
เออ เออ
เดี๋ยวจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ ก็คือจริงๆก็แจ้งได้เลยก็หลังจากที่ครบจบทุก EP แล้วก็จะมีบางคนรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยสมัครผ่านทางช่อง YouTube แล้ว member มันสมัครยากอะไรเงี้ยเขาก็จะให้มีดูใน Facebook กลุ่มปิดในเพจ Miss Grand Thailand หรือว่าทางเพจ Show Me Love อะไรเงี้ยก็รอลุ้นดู แล้วก็หลังจากเรากลับมาจากทริปอเมริกาก็รอลุ้นข่าวดีเกี่ยวกับ Show Me Love อีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า
ชาลอตล่ะชาลอตฝากหน่อยเร็ว
ค่ะก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าใครที่เคยเห็นแบบผ่าน TikTok ก็สามารถที่จะสมัคร member ได้อยู่นะคะ ดูรวดเดียวเลยก็ได้ไม่ว่ากันก็ขอให้มาสนุกมาสนับสนุนแล้วก็มาดูติดตามพวกเราเยอะๆค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะพรุ่งนี้ prelim เนาะแล้วก็ต่อไปเราต้องขึ้นอำลาแล้วเตรียมตัวไงบ้างคะไม่ว่าจะเป็นชุดผม
นับถอยหลังแล้ว
หนูเอา
พูด 1 ชั่วโมงครึ่งหรือว่า30 วินาที
จริงๆหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าหนูจะพูดอะไรแต่พยายามจะบอกตัวเองว่า
เออ
จะไม่เตรียมสคริปต์ขึ้นไปแล้วไม่อยากให้มันเป็นแบบ pattern 1 2 3อะไรเงี้ยก็จะพูดในสิ่งที่เราอยากขอบคุณแล้วก็รู้สึกอะไรบ้างตลอด1ปีที่ผ่านมาแต่ก็จะย่อให้เป็นฉบับที่แบบว่าโอเคสั้นที่สุดเท่าที่จะ
เออไม่ถึงชั่วโมงเนาะ
จะเกิดตำนานไหม
แล้วถ้าถึงชั่วโมงน่าจะร้องไห้ไปแล้วครึ่งชั่วโมงอะหนูว่า
เออ
ชาลอตล่ะคะ
ก็
เราเตรียมตัวยังไงบ้างลูก
ไม่โอ้โหไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยค่ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติเลยคือจะร้องก็ร้องแต่ว่าคิดว่าคงไม่พูดอะไรนาน เพราะว่ามันทั้ง10คนเลยคือแบบ
อืม
ถ้าหนูอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อนอีกครึ่งชั่วโมงก็สงสารคนทางบ้านก็จะเขาเรียกว่าเป็นการเดินครั้งสุดท้ายในสายนางงามค่ะ
อ่าเฮ้ยเอาแล้วปีหน้าไม่ประกาศเหรอว่าจะลงจังหวัด
หืม ฮะ
เออ
ไหนเพราะป๊าป๊าบอกมาแล้วว่า
เออเพราะป๊าป๊าบอกว่าเหมือนเราจะลง
ยังไงคะชาลอต
ใจหนูตอนนี้ยังค่ะแต่ว่าในอนาคตไกลๆไม่รู้คือเราอยากมุ่งไปในทางวงการบันเทิง
อ่า
แต่ว่าถ้าใจมันยังรักอยู่มันยังได้อยู่ก็อาจจะกลับมาแต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน
อืม อ่า
อ่ะพูดถึงงานวันนี้สักนิดนึงอิงฟ้าเตรียมอะไรมาโชว์บ้างคะ
อ๋อก็มีเพลงหลากหลายค่ะก็จะเป็นเพลงที่ยังไม่ได้ร้องที่ไหนมาก่อนอะไรเงี้ยร้องที่นี่แล้วก็มีโชว์น้องๆด้วยจริงๆปีนี้หมอลำ
อืม
Rising Star ต่างจากปีที่แล้วเยอะเลยเพราะว่าปีนี้เนี่ยผู้เข้ารอบ7คนแต่ปีหนูเนี่ย3คนซึ่งมันก็จะมีความสนุกความม่วนมากขึ้นใช่ค่ะ
อ่า
เราในฐานะรุ่นพี่ไลซิ่ง
ในโชว์
อืม
แนะนำอะไรน้องๆมาเพราะว่าจะอีกไม่กี่นาทีก็จะขึ้นเวทีแล้วต้องความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ทำให้เต็มที่ค่ะเพราะว่าช่วงเวลามันจะผ่านไปเร็วมากแล้วก็โอกาสเนี่ยไหนๆก็คือ77คนแล้วเราได้เป็นตัวแทนใน7
อืม
อืม
คนที่มายืนบนเวทีก็ทำให้เต็มที่เพราะว่าหมอลำ Rising Star เนี่ยคือจริงๆมันสามารถต่อยอดชีวิตได้เลยเพราะอย่างแป้งโกะก็คือมีซิงเกิลจะมีซิงเกิลเร็วๆนี้นาราแนนก็คือเป็นนางเอกหมอลำไปแล้วแบบว่าจริงจังอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของงานได้ด้วยก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
อืม ค่ะแล้วชาลอตล่ะคะในฐานะแบบว่าผู้ร่วมเชียร์อยู่ข้างล่าง
ก็สู้ๆค่ะทุกคนเลยใครที่ได้ขึ้นไปก็แสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นผู้โชคดีได้ขึ้นไปก็ไม่ต้องเสียใจก็พัฒนาตัวเองตลอดนะคะ ถ้าบอสเห็นแววก็อาจจะ
อ่า
มีโอกาสได้มาเล่นคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองก็ได้